เดี๋ยวค่อยยาพ่นก็พกไว้นำอยู่ดอก พกยาพ่นไว้นำอยู่พ่นยาจะเข้ากันพี่น้อง อันนี้พ่นยามมื้อเช้า พ่นยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง อันนี้พ่นยามฉุกเฉินเวลาหายใจบ่สะดวกค่อยพ่น เพราะว่า ใช้มานี่ยี่สิบสามสิบปีแล้วพี่น้องใช้ยาพ่น เพราะว่าเจ้าของเป็นโรคหอบหืด ยามอันอันอาการฉุกเฉินมาก็พ่นหลอดอีกสีหนึ่ง พ่นแล้วก็บ้วนปากออก เพราะว่าเรายังหอบอยู่ พ่นยาสองสองหลอด หลอดหนึ่งพ่นยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง <coughs> คันบ่พ่นก็บ่ได้เราหายใจบ่สะดวก เรายังหายใจติดขัดอยู่พี่น้อง เราหายใจบ่สะดวกมันยังติดขัดอยู่ จั่งซี้ล่ะยังหายใจดังวีดวีดอยู่ เพราะว่าเราเป็นโรคหอบหืดเดะอากาศเย็นมันหอบหืด หอบหืดกำเริบอากาศเย็น ห่าลางมื้อเมื่อยหลายเว้าก็สิบ่ได้ มัน <coughs> แน่นหน้าอก จั่งซี้ล่ะเราเป็นโรคหอบหืดพี่น้อง คันเราพ่นยาแล้ว เอาบ่อยู่เราก็จั่งค่อยไปโรงบาล มื้อนี้ก็ว่าสิไปโรงบาลอยู่ไปเบิ่งขาก่อนขาเจ็บเจ็บพี่น้อง ขาเจ็บคักเจ็บแน่ อืม ปีใหม่ค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ทั้งครอบครัวนะคะ โอ้คือเฮ็ดเป็นเนาะเฮ็ดแบบใดเนาะนี่เนาะ <coughs> คือเฮ็ดเป็น สวัสดีปีใหม่ค่ะสกาย โอ้คือดีแต่มันเฮ็ดอยู่ไสน้อเฮ็ดอยู่นาอยู่ไสนั่นเนาะเฮ็ดอยู่นาหรืออยู่บ้านเนาะนี่เนาะอยู่นาหรืออยู่บ้านเนาะนี่เนาะสกายอยู่บ้านหรืออยู่นาเนาะอ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านมาขายของบ่ฮะอ๋ออยู่บ้าน สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเฮงๆปังๆรวยๆนะคะอ๋อคือหมุนเป็นลูก